ข้อ 5 กำหนดให้ a มากกว่า 0 และ px เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งมีสมบัติว่า p1 เท่ากับ p3 เท่ากับ p5 เท่ากับ p7 เท่ากับ a และ p2 เท่ากับ p4 เท่ากับ p6 เท่ากับ p8 เท่ากับลบ a ค่าต่ำสุดที่เป็นไปได้ของ a เท่ากับเท่าใด มาดูอันนี้ ในข้อนี้มันก็เป็นอยู่ในเรื่องของสมการพหุนาม มาดูกัน มันก็เป็นข้อสอบแนวพหุนามที่สามารถเจอได้ทั่วไปนะ สิ่งที่เขาบอกเรามาคืออะไร เขาบอกเราว่า มันมี p1 เท่ากับ p3 เท่ากับ p5 เท่ากับ p7 เท่ากับ a ใช่ไหม น้องๆรู้ใช่ไหมว่าเวลาแบบเนี้ย เมื่อเราแทน x เท่ากับอะไรไปอะไรแบบนี้ มันจะได้เศษเท่ากับในสี่เหลี่ยมถูกต้องปะ ถ้าหารลงตัวเศษก็จะเป็น0แต่ว่าถ้าหารไม่ลงตัว มันก็จะได้เหลือเศษเป็นสี่เหลี่ยมถูกต้องไหม ก็คือสมการพหุนาม เราจะเช็คว่าไอตัว x เนี่ยหารลงไหม เราสามารถแทนค่าเข้าไปในสมการได้ ถ้าหารลง เราจะพบว่า px จะเท่ากับ0แต่ถ้าหารไม่ลงมันก็จะกลายเป็นตัวเลขอะไรก็ไม่รู้ อย่างเช่นอันนี้ทำให้น้องๆรู้อะไร ทำให้น้องๆรู้ว่า เนี่ย เมื่อแทน x เท่ากับ1 x เท่ากับ3 x เท่ากับ5 x เท่ากับ7เนี่ย มันจะหารไม่ลงตัวใช่ปะ แล้วเหลือเศษ a เพราะฉะนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้หัวใจการหารจำได้ไหม หัวใจการหารคืออะไร ตัวตั้ง เท่ากับ ตัวหาร คูณผลหาร แล้วก็บวกเศษ มาเริ่มดูกันเลย เขาบอกเราว่า p1 เท่ากับ p3 เท่ากับ p5 เท่ากับ p7 เท่ากับ a แสดงว่าไอ้พวกนี้1 3 5 7อ่ะ มันหารไม่ลงตัวถูกต้องไหม แล้วอะไรจะหารลงตัว ก็แสดงว่า px ลบ a อ่ะจะทำให้1357หารลงตัวถูกต้องไหม อ่ะ จากประโยคนี้ เราสามารถเขียนได้ว่า px ลบ a เท่ากับ ก็คือมันจะมี1357เป็นตัวประกอบถูกต้องไหม แล้วก็มันก็สามารถมีตัวประกอบอื่นได้อีก พี่จะให้กำหนดเป็น qx ต่อไป เราลองแทน x เท่ากับ2ดู เราจะแทน x เท่ากับ2นะ ได้กลายเป็น พอคูณเลขออกมาได้กลายเป็น -15 q 2ต่อไปทายซิพี่จะแทนอะไร แทน x เท่ากับ4แทน x เท่ากับ6แล้วก็แทน x เท่ากับ8ไปเลย ต่อไปแทน x เท่ากับ4เมื่อแทน x เท่ากับ4เราก็จะได้กลายเป็น เท่ากับ9 q 4ต่อไปแทน x เท่ากับ6ได้กลายเป็น -15 q 6ต่อไปอันสุดท้ายก็แทน x เป็นอะไร แทน x เป็น8 ผลออกมาก็ได้กลายเป็น 105 Q8 เราหาแบบนี้มาเพื่ออะไร ไหนน้องๆมองออกไหมว่าพี่หาแบบนี้มาเพื่ออะไร แล้วมาดูสิ่งที่เขาบอกอีก เขาบอกเราด้วยใช่ไหมว่า P2 P4 P6 P8 อะเท่ากับอะไร เท่ากับลบ A ถูกต้องไหม มันหมายความว่ายังไง เราก็จะสามารถแทนอันนี้ กลายเป็นลบ A อันนี้ก็เป็นลบ A อันนี้เป็นลบ A อันนี้เป็นลบ A จากที่เราแทนค่าเข้าไปทั้งหมดเนี่ย เราก็สามารถสรุปใหม่ได้ว่า ลบ a เจอลบ a เป็นลบ 2a ถูกต้องไหม ลบ 2a เท่ากับอะไรบ้าง มันก็เท่ากับ ลบ 15 q2 เท่ากับอะไรอีก 9 q4 เท่ากับอะไรอีก ลบ 15 q6 แล้วก็เท่ากับอะไรอีกตัวนึง เท่ากับ 105 q8 พอเราได้แบบนี้ออกมา ต่อไปเราจะรู้อะไร เขาบอกเราว่า px เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม เขาบอกเราว่านี่ในโจทย์เขาบอกเรามาบอกว่า px เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม เมื่อเขาบอกเราว่าสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น เนี่ยพวก q2 q4 q6 q8 มันก็ ควรเป็นจำนวนเต็ม มันจะเป็นจำนวนเต็มได้ ก็ต่อเมื่อ a หารด้วย 15 9 และ 105 ลงตัว เรารู้ได้ไง ก็เขาบอก px เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม เอ้ย ขอโทษ เขาบอกว่า px เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น ไอ้พวกเนี้ย มันเลย ต้องเป็นจำนวนเต็ม แต่ว่ามันจะเป็นจำนวนเต็ม ได้ ก็ต่อเมื่อ a หาร 15 9 แล้วก็ 105 ลงตัว น้องๆตามทันไหม น่าจะตามทันเนาะโอเค ทำไมมันถึง ต้องเป็น a ที่หาร15หาร9หาร105ลงตัวทั้ง3ตัวเพราะว่าดูนี้ q2 ก็สมควรเป็นจำนวนเต็มถูกต้องไหมเพราะเขาบอกว่าสัมประสิทธิ์หน้า พหุนาม x มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มก็แสดงว่าพวก q ที่เป็นตัวเลขแต่ละอย่างเนี่ยมันก็สมควรเป็นจำนวนเต็มด้วย ถูกต้องไหม เราก็จะหาค่า a ได้ ค่าน้อยสุดที่เป็นไปได้ของ a เราจะหาได้จากอะไรเราก็หาได้จากหาคอรนอ หาคอรนอหารยังไงจำได้ไหม คิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นเนาะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วเราก็เอามาคูณกันทั้งหมด15คูณ21เพราะฉะนั้นเราจึงได้แล้วว่าค่า a เท่ากับ315เป็นคำตอบ ของข้อนี้ตอบ ช้อยไหน ตอบช้อย2มาดูกันอีกทีมันคืออะไร ก็คือ เขาบอกเราว่า a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0และ px เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มแล้วเขาก็ให้สมบัติมาว่า p 1อะไรเนี่ย เท่ากับ a แล้วก็ p เท่ากับลบ a แล้วเขาถามค่าต่ำสุดที่เป็นไปได้ของ a ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูจากอันนี้ เรารู้ ใช่ไหมว่า ในเรื่องทฤษฎีพหุนาม ทฤษฎีเศษพหุนามอะไรเนี่ย มันมีพหุนาม px ใช่ไหมเราก็แทนค่า p เข้าไปได้ถูกต้องปะแทนค่า x เข้าไปได้ถ้า x หารลงตัว ค่า px ออกมาจะเท่ากับ0แต่ถ้าค่า x หารไม่ลงตัว px ออกมาแล้วค่าจะเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วเมื่อมาดูในข้อนี้ มันแสดงว่า1357เนี่ยมันหาร px ไม่ลงตัวมันเหลือเศษ a ทำให้เราสรุปได้ว่า px ลบ a อ่ะจะมีตัวประกอบเป็น1357แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้ เราก็เลยมาลองแทน x เท่ากับ 2 x เท่ากับ 4 x เท่ากับ 6 x เท่ากับ 8 ดูเพื่ออะไร เพราะว่าสิ่งที่เขากำหนดให้ก็มี p 2 p 4 p 6 p 8 เราก็เลยแทน x เท่ากับ 2 4 6 8 ตามลำดับต่อไป ทีนี้เราก็มาสรุปได้ว่าค่ามันเนี่ยเท่ากับแบบนี้ เจ้าก้อนพวกนี้ก็เหมือน qx แล้วเขาบอกว่าสัมประสิทธิ์ทุกตัวของพหุนามเป็นจำนวนเต็ม เราก็เลยจะรู้ว่า a เนี่ยมันต้องหาร 15 หรือ 9 หรือว่า 108 เนี่ยหารลงตัวหมดเลย แล้วเราจะหาว่ามันหารลงตัวเมื่อไหร่ เราก็ใช้การหาคอรนอเพื่อหา ว่าตัวเลขต่ำสุดที่เป็นไปได้คืออะไร ข้อนี้พี่ก็ขอผ่านเนาะ ข้อนี้ก็เริ่มยากขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็ต้องเข้าใจนิยามของมันว่า เนี่ยแบบนี้แปลว่าเหลือเศษ a แล้วเราจะทำยังไงให้หารลงตัวก็แค่ย้าย a ไปลบ หรือว่าบวก a เข้ามาก็ได้ ข้อนี้พี่ก็ขอผ่านนะ